สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist นะครับ ตัวซีรีส์ สี่สิบห้า นะครับ ก็เลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปเนาะถึงจะทำ Quest ตัวนี้ได้นะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ quest แรก quest ถ่ายรูปนะครับ รถ Classic Muscle นะครับ อยู่ในเมืองเนาะ แล้วก็ใช้เป็น Charger ตัวนี้นะครับ รถดอมละกันนะฮะ เมืองด้านล่างนี้นะครับ บอร์ดเวย์เลยนะครับ เมืองแรกเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ บ้านหลังแรกเนี่ย บอร์ดเวย์นะครับ เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาในเมืองแล้วก็กด P ถ่ายรูปนะครับ กด Enter เลยนะครับ ถ่ายนะครับ ติ๊กถูกสองอันแบบนี้ก็คือเสร็จนะครับ พยายามถ่ายให้ในเมืองเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือ quest ขับห้ามชนนะครับ โดยการที่เราจะได้ขับรถนะครับ ก็ให้มาเนี่ย กดเข้าไปใน map เล็กตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวรถมาให้เราขับนะครับ แล้วก็จับเวลาเนาะ ห้ามชน ห้ามกดย้อนกลับนะครับ แค่นี้เลย ผ่านนะครับ ถัดมานะครับ เป็น quest ทำความเร็วสูงสุด สองร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวนี้ ด่านอยู่บริเวณนี้นะครับ ซ้ายมือสุดของ map เลยนะครับ แล้วก็รถที่ใช้นะครับ เป็น Mosler เอ็ม ที เก้าร้อย นะครับ คันนี้ใครเคยทำ quest แล้วก็ใช้คันเดิมได้เลย ไม่ต้องจูนใหม่นะครับ ผมใช้จูนเดิมตลอดนะครับ หาได้ร้านค้าประมูลเนาะ แล้วก็จูนนะครับ จะแปะที่ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านบนขวานะครับ มันจะมีลิงก์ห้อยลงมานะครับ ตัวสีขาวๆเนาะ กดตรงนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เลขขวามือด้านล่างเราเนี่ยให้ได้ สองร้อยหกสิบสาม นะครับ ขึ้นไปแล้วก็เข้าแท็บตรงถ่ายรูปแชะพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เลยกอเร็วๆจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ ถัดมาเป็นทำความเร็วนะครับ จากอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ระหว่างทางก็ห้ามความเร็วตกต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ด่านอยู่ข้างบนนะครับ ใช้คันเดิมได้เลยนะฮะ ตรงนี้ อย่างที่ผมได้บอกในไลฟ์นะครับ ก็คือเจอเส้นแดงก็เบรก เจอเส้นแดงก็เบรกนะครับ พยายามเปิดเส้นวิ่งนะครับ จะดีนะครับ โอเคเนาะผ่านนะครับ ทำมาเป็น quest drift นะครับ ให้ได้ ห้าหมื่นหกพัน แต้มนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ห้าหมื่นหกพัน แต้มนะครับ แนะนำนะครับ ก่อน drift ให้มาตั้งค่าตัวความยากตรงนี้นะครับ ปิด Stability Control กับ Traction Control ออกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับ ก็กด Save นะครับ จากนั้นให้ drift จากบนลงมาข้างล่างนะครับ รถที่ใช้เป็น Toyota Supra นะครับ เดี๋ยวจูนกับรถผมจะไว้ท้ายคลิป drift นี้นะครับ ให้ได้แต้มเลย ห้าหมื่นหกพัน นะครับ นี่เป็นซูเปอร์เนาะ แล้วก็จูนนี้นะครับ โอเคถัดมาเป็นสี quest ย่อยนะครับ ด้วยโควิดหรือว่า Dodge Viper นะครับ ผมเลือกเป็นโควิดนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่า คันเหลืองๆข้างหน้านี่แหละ แล้วก็คันนี้นะครับ แซด ศูนย์หก นะครับ โควิด สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือให้เราเนี่ยแข่ง drag นะครับ ห้าตาชนะเนาะ แข่งให้ ครบห้าตานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สนาม drag จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ สีชมพูแล้วก็มีรถวิ่งคู่กันนะครับ กดโซโล่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตเล่นให้ดูตาเดียวแล้วกันนะครับ เพราะว่าแข่งให้ครบห้าตาก็พอนะครับ แข่งจบเข้าใหม่ แข่งจบเข้าใหม่นะครับ ครบห้าครั้งชนะไปเลย นะครับ ก็จะผ่านแล้วนะครับ ที่ถัดมานะครับ ให้แข่งด่าน Street Scene ชนะ สามครั้งนะครับ Street Scene ชนะสามครั้งเนาะตัวนี้นะครับด่าน Street Scene หน้าตาอย่างนี้นะครับ มีรถเฉียงนะครับ แล้วก็คู่กันมันจะเขียนว่า Street Scene นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็แข่งให้มันครบเลยสามครั้งนะครับ ถัดมานะครับ สะสมแต้ม skill นะครับ ห้าแสนแต้มนะครับ แนะนำว่าให้ไปทำที่ทะเลนะครับ ตรงข้างทะเลขวาสุดเนาะมันจะมีแต้ม skill นะครับ ก่อนทำนะครับให้มาอัพแต้มตัวนี้นะครับ อัพแต้ม skill ให้เต็มเลยนะครับ ทุกอันเลยนะครับ แล้วก็มาที่บริเวณขวามือนี้นะครับ มันจะมี พวกกองทรายนะครับ บ้านขวามือบ้านปราสาทเนี่ยนะครับ ก็มาแล้วก็ขับตรงเนินโล่งๆนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องชนไม่ต้องคว่ำอะไรนะครับ ขับตรงเนินโล่งๆที่เป็นทรายนะครับ ก็ทำให้แต้มด้านบนนี้นะครับ สะสมไปเรื่อยเนาะ คันนี้สูงสุดมันจะคูณประมาณที่ห้านะครับ แล้วเราก็ ดิฟไปเลยนะครับ แสนหนึ่งแล้วก็คูณห้าเข้าไปก็จะได้ห้าแสนนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ หรือถ้ามันหายไปมันสามารถนับใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ถัดมาเป็นแข่งสามด่านขาวนะครับ ให้ติด top สามนะครับ ตัวนี้ ด่านนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโซโล่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีสามด่านออกมาอย่างนี้นะครับ นี่แน่นอนครบทั้งสามด่านเลยนะครับ ใช้เป็น Saleen เอส เซเว่น นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ก่อนแข่งนะครับ ให้มาตั้งค่าความยากบอทให้เป็น Highly Skill ตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วกดแข่งได้เลยนะครับ สามด่านนะครับ ถัดมาเหมือนกันนะครับ เป็นสามด่านเหมือนกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนรถแล้วก็เปลี่ยน ตัว สนามนะครับ สามด่านแบบนี้เลยนะครับ ใช้เป็นนิสสันนะครับ อาร์ สามเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ให้มันครบสามด่านเลยนะฮะ พยายามแซงตรงช่องโค้งนะครับ อ่า โอเคเนาะ ถัดมานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ใช้ Highly Skill เหมือนกันเลย ใช้ ตัวแข่งสามด่านเหมือนกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนที่เนาะ อันนี้เป็นโหมด Rally นะครับ โหมด Dirt นะครับ ทางฝุ่น ความยากบังคับก็ Highly Skill เช่นเดิมนะครับ ถ้าใครเคยตั้งไว้แล้วไม่ต้องตั้งอีกก็ได้นะครับ พยายามใช้รถที่ผมแนะนำแล้วกันเนาะ จะได้ผ่านง่ายๆนะครับ เพราะว่าเป็น quest บังคับมานะครับ ผมเลยเลือกคันที่โอเคมาครับนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็น Rank Adventure นะครับ ก็คือเขาเข้าร่วมเฉยๆนะครับ เข้าร่วมหมด Rank Adventure เฉยๆ เราก็จะผ่าน quest นะครับ วิธีการนะครับ อี เอส ซี มาแล้วก็ Online Adventure แล้วก็ Rank Adventure ด้านล่างนี้เลยครับ ใครยังไม่ปลดล็อกให้เล่น ตัว Quick Play Adventure ตัวด้านบนก่อนเนาะ ให้มันสักประมาณ ห้า ตาหรือว่าสามเลเวลนะครับ ก็จะผ่านนะครับ แล้วก็มาเล่นตัวนี้นะครับผม เล่นตัว Rank นี้เลยนะฮะ ประมาณ ห้า ตาก็น่าจะได้สักเวลสามพอดีนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ เล่นโหมดไหนก็ได้นะครับ Rank ก็เหมือนกัน โหมดไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมผมไม่ได้ที่หนึ่งนะ ผมได้ประมาณที่สองนะครับ ในคะแนนรวมเนาะ ก็ยังผ่านนะครับ เขาขอแค่เราเข้าร่วมเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะสบายนะครับ อ่ะ ทีนี้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอซีรีส์หน้าก็จะได้ Backstage พอดีนะครับ ถ้าทำแต้มสีม่วงซ้ายมือนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ